วันก่อนนั้นผมเดินที่ตลาดที่กรุงเทพเขาเรียกว่าเขตสายตลาดวัดเกาะก็เจอผู้สูงอายุเหมือนลุงป้าน้าอาส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุก็ต้องการเบี้ยยังชีพเนาะมีบางพรรคเขาบอกว่าเขาจะให้ 2,000 บาท 3,000 บาท ถ้าได้ก็ดีถูกไหมผมเจอยายคนหนึ่งที่กรุงเทพอยู่เขตสายไหมถามเนี่ยเขาบอกกับยายว่าเขาจะให้ 3,000 อีกพรรคจะให้ 2,000 ผมถามว่ายายได้ไหมล่ะครั้งที่แล้วก็เห็นหาเสียงกัน 3,000 แล้วเงียบกิ๊บเลยของไทยภักดี เรารู้ว่าในการดูแลผู้สูงอายุเราต้องดูแลบนหลักของเหตุและผลและความเป็นจริงไทยภักดีประกาศชัดเจนเราจะปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น 1,000 บาท 1,000 บาททุกคนแต่ได้แน่นอนและได้ตลอดไปคือไม่ใช่มาเกกันทับกันเอาเงินภาษีมาเกทับกันแล้วก็จ่ายไม่ได้งั้นผมจะบอกว่าพวกผมน่ะไม่ใช่เป็นประเภทที่มาสร้างกระแสแล้วก็มาหลอกชาวบ้านมาหลอกประชาชนการช่วยเหลือพี่น้องผู้สูงอายุถือว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลทุกรัฐบาลแต่การช่วยเหลือต้องอยู่บนพื้นฐานของความเหมาะสมและมันเป็นจริงผมบอกพี่น้องเลยว่าวันนั้นผมก็บอกคุณป้าบอกว่าป้าที่บอก 3,000 น่ะได้ไหมก็หัวเราะนะผมบอกของพรรคไทยภักดีเนี่ยเราปรับเป็น 1,000 เพราะว่ามันเพิ่มมาเยอะสุดท้ายประเทศมันอยู่ได้เพราะว่ามันเพิ่มมาเยอะและได้จริงๆและได้ตลอดด้วยดังนั้นต้องไทยภักดีเท่านั้นแล้วถ้าคิดดีๆนะเดือนละพันนะปีละ 12,000 นะลุง4 ปี 48,000 นะมากกว่าไอ้พรรคที่ว่าจะให้คนละหมื่นคนละหมื่นพรรคที่ให้คนละหมื่นให้ครั้งเดียวแล้วได้ไม่ทั่วนะสมมุติว่าพวกผมเป็นรัฐบาลผมดูแลกระทรวงพัฒนาสังคมปั๊บเดียวจบเลยผมปรับเพราะมันใช้เงินเพิ่มมาเยอะเดือนละพันเดือนละพันจาก600ก็ปรับเป็นพันจาก800ก็ปรับเป็นพันทุกคนได้ 1,000 เหมือนกันนี่คือจุดยืนของพรรคไทยภักดีที่ยืนอยู่บนความเป็นจริงไม่โกหกหลอกลวงประชาชนครับ